บทสรุปทุกอย่าง ลูกยางสาวไทย ซิวเหรียญทองแดงจบภารกิจเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง การแข่งขัน volleyball หญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยโดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย สามารถหยิบเหรียญทองแดงมาครองได้ถือเป็นการสร้างสถิติมีเหรียญรางวัลในรายการนี้ได้สามสมัยติดต่อกันหลังจากที่เมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้เหรียญทองแดงและปี สองพันสิบแปด ได้เหรียญเงิน ซึ่งสาวไทยลงเล่นในรายการนี้ทั้งหมด หก เกมชนะ สี่ และแพ้ สอง นัด โดยเป็นการแพ้ให้กับ สอง ทีมแกร่งในเอเชียอย่างญี่ปุ่นและจีนเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้ที่ทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศกันเองในท้ายที่สุดผลงานของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบแรก หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะไต้หวัน สามถึงหนึ่ง เซต สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะมองโกเลีย สามถึงศูนย์ เซต รอบ สอง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะคาซัคสถาน สามถึงศูนย์ เซต ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซต รอบรองชนะเลิศ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้จีน ศูนย์ถึงสาม เซต รอบชิงทองแดง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะเวียดนาม สามถึงศูนย์ เซต สรุปอันดับการแข่งขัน volleyball หญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง จีน เหรียญทอง สอง ญี่ปุ่น เหรียญเงิน สาม ไทย เหรียญทองแดง สี่ เวียดนาม ห้า เกาหลีใต้ หก ไต้หวัน เจ็ด เกาหลีเหนือ แปด คาซัคสถาน เก้า อินเดีย สิบ ฮ่องกง สิบเอ็ด เนปาล สิบสอง มองโกเลีย สิบสาม อัฟกานิสถาน